อนนี้ฮอยใจบั้งไฟแสนค่ะ 4,400,000 วิวแล้วค่ะ
ว้าว สุดยอดมากๆนะคะ แล้วเป็นไงบ้างมาลัยพี่ๆแม่ๆหน้าเวทีคือว่าได้ของฝากนำแม่นบ่
แม่นค่ะได้กระเป๋าได้ตุ๊กตาได้ขนมค่ะได้หลายแนวเลยก็ขอบคุณแม่ๆด้วยค่ะ
หายตื่นเต้นบ้างหรือยังแบบร้องเพลงอยู่บนเวทีจากตอนนั้นที่แบบว่าเราเสียงสั่นๆแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างกับตัวเองเริ่มจะชินหรือยังเริ่มดีขึ้นหรือยัง
เริ่มแล้วค่ะเริ่มปรับเจ้าของเริ่มมันจะคงที่แล้ว <laughs> จ้า
นี่ เป็นกำลังใจให้น้องเพลงด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ช่อง PYB Finland ค่ะ เป็นจังไดหนู ออกงานรอบนี้ยาวๆเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ เข้าฮอปเทื่อแรกเนาะค่ะเมื่อคืนนี้ <laughs> มันก็บ่เคยเข้าฮอปจักเทื่อเพิ่งเข้าครั้งแรกค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะตื่นเต้นจักหน่อย
เป็นไงบ้าง FC ให้การตอบรับดีดีมากไหมแบบร้องเพลงเราได้มากไหมอยู่หน้าเวที
<laughs> หลายค่ะร้องได้หลายแรงเลยค่ะเมื่อคืนนี้ แล้วก็ตอนนี้ฮอยใจบั้งไฟแสนค่ะ 4,400,000 วิวแล้วค่ะ
ว้าว สุดยอดมากๆนะคะ แล้วก็ในเก่ามืออันบอติดหนึ่งในมาแรงเก่ามือแล้วอันบอ
แม่นค่ะ
สุดยอดมากๆนะคะ ก็คือแบบ หอยใจบั้งไฟแสงก็คือจุดบ่ทันได้ลงพี่น้อง ตอนนี้ก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีมากๆนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ตากอากาศ
กาสิ
กาฬสินธุ์ นี่ เป็นไงบ้างมาลัยพี่ๆแม่ๆหน้าเวทีคือว่าได้ของฝากนำแม่นบ่
แม่นค่ะได้กระเป๋าได้ตุ๊กตาได้ขนมค่ะได้หลายแนวเลยก็ขอบคุณแม่ๆด้วยค่ะ
เบยคือสิเดเมื่อฝากน้องเนาะย่ำวันหยุด วันนี้นะคะครูเตอร์ก็แต่งหน้าให้น้องเพลงนะคะ แต่งหน้าไปนำพี่น้องนะคะ บรรยากาศในการที่เรามางานวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างหายตื่นเต้นบ้างหรือยังแบบร้องเพลงอยู่บนเวทีจากตอนนั้นที่แบบว่าเราเสียงสั่นๆแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างกับตัวเองเริ่มจะชินหรือยังเริ่มดีขึ้นหรือยัง
เริ่มแล้วค่ะเริ่มปรับเจ้าของเริ่มมันจะคงที่แล้ว <laughs> จ้า
นี่ เป็นกำลังใจให้น้องเพลงด้วยนะคะ ได้ครูเตอร์แต่งหน้าไปนำซ้อมน้องไปนำพี่น้อง ตอนนี้นะคะบอสแพลวก็มาแล้วนะคะ แม่เนยก็มาแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นห้องรับรองนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ตากอากาศนะคะ นี่การจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องเข้ามาเล่นผับมื้อนี้นะคะ บอส พาทีมงานมาเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้อง
แต่งหน้าเป็นครูเตอร์ค่ะแล้วมันแดง
นี่มาหอดตั้งแต่จักโมงเนาะ
ว่าถึงจะบ่าย 3บ่าย 4 โมงค่ะ4 โมง
อ๋อ เมื่อคืนนี้นอนพักอยู่ ที่หน้างานเนาะ
นอนพักอยู่แม่ค่ะ
หน้างานเนี่ยหมายถึงข้างนอก หมายถึงอยู่หน้า
ค่ะ
ครูเตอร์ค่ะ
ลืม ลืม
เป็นยังไงบ้างมีอุปสรรคไหมในการเดินทาง
บ่มีเลยค่ะบ่มีอุปสรรคเลยค่ะพวกพี่ๆน่ารักกันทุกคนเลย
นอนอิ่มบ่
มีหยังก็แบ่งน้องมีขนมก็แบ่งน้องกินเป็นการเดินทางที่ดีค่ะ
นี่
แม่นค่ะ
เมื่อคืนหิวอายพาออกไปซื้อมาม่าบ่
เอาก็อยู่หน้าบ้านเลยเลย
บ่หันเลยค่ะบ่หันเลยไป2 กิโลไปเซเว่นไปกับพี่ตากับพี่แท็กค่ะพาน้องย่าง2 กิโล
แม่น อันสีเขียวจะเอาไปซักเตอร์เอาไว้ทั้งรถบัส
โอ้ยเพิ่นหิว
แม่นค่ะไกลจากโรงแรม2 กิโลค่ะพี่ๆก็พาย่างไป
ค่ะ คือว่าแม่นหมู่ว่านนี่น้องไม้ถือรถหวยบ่ถือหวยบ่
ถูกเลขแม่นค่ะพี่มายถามว่าน้องเพลงมื้อนี้เลขออกหยังว่าซั้นหนูก็เลยว่า446พี่มายว่าซั้นพี่มายก็ถูก50 บาทค่ะ
เบย มื้อนี้พาไปเลี้ยงหมูกระทะบ่
แม่นค่ะพี่มายเลี้ยงหมูกระทะจ้ามื้อนี้
นี่แม่นๆพี่น้อง
จักแม่นบ่แม่นหนูเว้าไปซื่อๆ
บรรยากาศนะคะในวันนี้นะคะ
อู้บอเขาลืมว่าเขามีสูทสีขาว
ก็จะเป็นคู่เตอร์นะคะ แต่งหน้าให้น้องประจำนะคะ ใช่ไหมคู่เตอร์ใช่
บอก
แม่นค่ะ
ไหมแต่งหน้าให้หนูประจำ
เอามันนอน
ครูเตอร์
เลยใช่ไหม
อะไรอยู่
บางมื้อครูคันครูเตอมา
เออมีฝีมือ
สายหรือว่ามาบ่ทันจั่งซี้นะพี่นิตาก็แต่งให้
อ๋อน้องนิวตันจะแต่งหน้าให้นะคะ
ได้ครับแล้วจะดึงออกเงาเลย
มีอะไรอยากจะบอกพ่อบิ๊กแม่แพรวแม่ยุ้ยไหม
บ่มีหยังบอกค่ะนอกจากคำว่า
โอเคเขามีอันนี้อยู่
ขอบคุณค่ะต้องขอบคุณอีหลีเพราะว่า
สร้าง
แม่ๆให้โอกาสหนูอีหลีให้โอกาสหนูค่ะ ได้ จั่งใดล่ะคะ ได้แบบว่า ความฝันหนูน่ะแหมค่ะอยากเป็นนักร้องอยากเป็นหมอลำก็ได้เป็นอีหลีฝันว่าอยากมีซิงเกิลก็มีอีหลีค่ะต้องขอบคุณค่ะ
แล้ว ให้ยืดตันฮิปโป
อืม
ฮอยใจบั้งไฟแสนค่ะตอนนี้4,400,000วิวแล้วเอ๊ย4,500,000วิวแล้วค่ะเบิ่งล่าสุด
โอ้โหไต่ขึ้นทุกๆวันเลยเนาะ
แม่นค่ะ
เลิศ
ตายแล้ว
ในหอด100 ล้านเด้อกำลังไปพี่น้องวิวไปเรื่อยๆนะคะ ติดหนึ่งในมาแรงนะคะ ตลอดเก้ามือแล้วนะคะสำหรับหอยใจบั้งไฟแสนนะคะ ของน้องเพลงพิมรดา
ยังก่อน
นางยางข้างนอกเนาะ โอ้มันคืออยากเป็นสาวซื่อ
อยากกินก็ต้องได้กิน
ฉันบ่ค่อยได้คืออยากเนื้อย่างง่ายๆเด้อ
ต้องเดินตามไปเลย
อีหลีบ่ค่อยอยาก ไปคันมางานเดี๋ยวสิไปกินแล้วแซ่บอยู่
เดี๋ยวตามมาได้
หน้าน้องเพลงนี้ต้องแต่งแนวไหนคะครูเตอร์
ต้องแต่งเบาจังน้อย หนักบ่ได้นะ หน้า คือเราต้องเรียนให้มันสมวัย
อืม
นะครับ ให้มันดูแบบสมวัยแล้วก็ให้มันดูแมนเพื่อให้มันสมวัยคือ
ใส่ๆบ่
ทุกคนกับเป็นโจทย์แบบว่าเขาก็แต่งเข้มมันมาละแต่ว่า สำหรับน้องบอบบี้คิดมาว่า ให้มันเป็นแบบว่าให้สมวัยกับวัยน้อง ก็เป็นโทนชมพูนะครับชมพูอมส้ม
แบบพีดๆบ่
เออถ้าสีพี่พีท
กูเตอร์ถามในเรื่องมาของอันแล้วว่าบางมือใด
แล้วบอกแล้วครับว่า
สิให้น้ำตาลไปเทียบขี้
อัน แล้วว่าอัน นักร้องพร้อมใส่เสียงมือใด
ไม่ขี้มันต่ำ
คิมต่ำมาครับ
แม่น
บอสเดี๋ยวเตอร์นัดให้เลยก็ได้บอสนัดมาเลยก็ได้ครับว่าเสียงมันเป็นมือใดเขาก็บอกแล้วเลย
ไปห้องอัดพี่สุเทพบ่
แม่นพี่เทพทำเอง น้ำตา
อืม
ที่กูเอาเบอร์กับมึงวันนั้นอะ น้ำตาล
อืม ตอนนี้บ้านฮักเติบโตไปมากน้อยเท่าไหร่ตั้งแต่วันแรก
แม่ๆเขาหลายค่ะพ่อเขาหลายพี่เขาหลายแรงมีประมาณ100-200คนล่ะค่ะในบ้านรัก
โอ้ เยอะนะเนี่ย
ให้กำลังใจหนูซุมื้อค่ะ
นี่
หลับตาลงเลย
กำลังใจในการทำงานนะคะ ก็วันนี้เราก็เดินสายอีกแบบยาวๆเลยนะคะในช่วงนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องเพลงนะพี่น้องตอนนี้นะคะ เพลงก็4 ล้านกว่าแล้วนะคะ ยังติดหนึ่งในมาแรงนะคะ เก่ามือติดพี่น้อง บรรยากาศในการแต่งตัวของน้องวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องแต่งตัวใส่เสื้อผ้าสวยๆขึ้นเวทีนะจ๊ะโอเคพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ตามติดน้องเพลงนะคะ ฝากเพลงห้อยใจบั้งไฟแสนน้องน้ำเด้อพี่น้อง